นะคะวัดแม็กกุศลไพบูลย์นะคะ วันนี้ทางวัดนะคะมีบุญกฐินนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญคนที่ อยากจะมาร่วมทำบุญนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ นี่เป็นปากทางเข้าวัดนะคะ นะคะ สถานที่จอดรถนะคะ มีที่จอดรถแล้วก็ ที่จอดรถนะไม่มีแดดเลยค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หนูจำได้ <laughs> อ่าค่ะ เรามาเจอพ่อผู้ใหญ่อีกแล้วนะคะ เรียนเชิญพ่อผู้ใหญ่ช่วยเดินแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับงานให้หน่อยนะคะ
จักหน่อยก่อนหมู่เขาเจ้ามาก่อนก็บ่เนาะ
เอาขยับนิดนึง
บ่เป็นหยังจ้า นี่แหละคือธรรมะจัดสรรค่ะ <laughs>
ไปนี่
ย่างก่อน
เลี้ยวซ้ายสุดซอยเลย
จ้าตามไปเด้อค่ะ
ครับเดี๋ยวตาม
หายความร่วมมือกับวัดแน่
เชิญครับพ่อผู้ใหญ่สทว่าหลายตำแหน่งว่าเนี่ย
เรา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเอ่อหน่วยงานนะคะจิตอาสา
เชิญครับท่านผู้นำ
บ่สิ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เลี้ยว เลี้ยวซ้าย
เอามือก่อน
จอดหลังศาลาก็ได้ไป เพราะงานใหญ่ที่ไปเสร็จไปเลยเลี้ยวซ้ายจอดหลังศาลา
อืม อันนี้นะคะ เข้ามาก็จะมีห้องน้ำนะคะห้องน้ำสะอาดค่ะ
ท่านบอกงามมาให้เขาไปได้ บ่บ่บ่
วัดน่าอยู่นะคะ พระเณรก็ขยันนะคะ วัดนี้ แปดโมงสามสิบนาทีนะคะ คนก็เริ่มทยอยมากันเยอะแล้วค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ ทางภาคอีสานนะคะ จะมีประเพณีบุญทอดกฐินนะคะ ตอนนี้ทางวัดหนองแม็กกุศลไพบูลย์นะคะอำเภอตำบลหนองแม็กอำเภอหนองหานจังหวัดผู้ใหญ่บ้านแม่ประยวนนะคะ แม่ประยวนอีกแล้วค่ะ เจอแม่ประยวนอีกแล้วนะคะอนุโมทนาธุ
โอ้ยบุญหลายแต่เด็ก สมควรอยู่เจ้าอดอดเอาไว้สิเห็นบ่
มันมาแล้ว
คอยอดคอยเมียนไปได้ตอนค่ำบ่เห็นบ่ว่าติใครก็มาใจฮ้อนใจดีหยัง
อันนี้เป็นกองอำนวยการนะคะ
แต่เงินวัด วัดมันจะเงินเงิน
เชิญเลยครับเด้อมาหอดมาถึงแล้วก็
เจ้าให้เจ้า
แม่
กองอำนวยการ
กินข้าวแล้วบอกค่ะ
จ้า
มากินมาท่าน
โอ้ยแม่ว่าเขาไปเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้
จ้า
ท่าน
จะได้กินไหม
อ
เฮานะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
๋อ
ถือว่าเฮาท่านแล้วกิน
แม่ไปถ่ายไลฟ์สดมาแล้วหนู
แม่ขอหนึ่งสเต็ปค่ะ
กี่แล้วบ่
โจ๊ะโจ๊ะหน่อยเร็ว
ท่านแล้วทำบุญแล้วเฮา
โอ้
อัน
ก็ได้
สเต็ป
นี้เป็นเป็นไม่ได้เลยนะคะ
สบายใจ
ถ้าใครติดตามเป็นแฟนคลับค่ะ
เข้ามาเรียนถือว่าเฮามาทำบุญ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีอ่ะ
ทำบุญ
ก็ได้ทำบุญ
เจอกันอีกนะคะ แม่ผู้ใหญ่วันนี้ค่ะ
ถ้าได้กินได้อิ่มได้
วัน
กินน้ำสำราญ
อ่าวันวันทอดกฐินค่ะทอดกฐินวัดกุศลไพบูลย์นะคะเมื่อวานนี้วันรวมค่ะ
ถือว่าเฮาอุดมสมบูรณ์อยู่
วันนี้วันทอด อ่าขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะคะ ร่วมทอดกฐินแห่กฐินด้วยกัน วัดหนองเม็กกุศลไพบูลย์ค่ะ
มามา
ค่ะ
สี่โมงเช้านะคะสี่โมงเช้าค่ะ
ซอยกันได้หลายคน
เจอกันค่ะมีรถแห่คันใหญ่ด้วยค่ะ
เป็นนางอยู่นี่มีแต่ผู้ใหญ่บ้านผู้
จ้าขอบคุณ
สาธุ
ซอย
นะแม่ขอสักท่า
สาธุ
แต่ละหมู่แต่ละกลุ่ม
หน่อยนะแม่
ท่าอะไรล่ะ
นะครับเด้อ
ท่าอะไรก็ได้ ที่ทำให้คนยิ้มอะแม่เอาจ้าหนึ่งสอง
มาซอยกัน
อันนี้บ่า
สามเอาจ้า
แห่กฐินนะคะแห่กฐิน
จ้า
เขียนบัญชี
จริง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 ค่ะ
ไล่ซื้อ
จ้าค่ะ
มาถ่ายรูปให้แม่แน่นี่
ค่ะโอเคค่ะ
ไล่ให้แม่ได้ไล่ให้แม่
คุณแม่แปงนะคะผู้อุปถัมภ์วัด
พอมาถ่ายแค่นี้แม่ใจส่งให้เขา
จ้าโอ้ค่ะ คุณแม่ลูกทายให้ค่ะ เจ้ามั่วสวัสดี
ไป ไว้สุเทพบ่บ่มาสุเทพ
อันนี้นะคะ
ได้เงินจ่ายเงินกับเสียบไปเรื่องแบบได้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะแม่ เอาสวยๆนะคะ เอากระชากไว้เลยเนาะ
นั่งเอานี่ละว่ายืน
จ้า
หลายลูกไทยนะบ่
มามา
จะไป
เขามาน้ำกันเนี่ย
เอาจ้า
เจ้า
มองกล้องนะคะ คุณแม่
เอานี่ไปบ่อยาก
โอ้นอเลือกเขาเด้อค่ะเด้อหนึ่งสองสาม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมีรถแห่คันบักใหญ่คุณสแตนบายอยู่ปากทาง
เอานาง สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาดูนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์นะคะสายบุญค่ะ
ทำบุญแล้วเฮาก็ไปไหว้เสี่ยงโชคนะครับเด้อ
ไปก็ได้ต้นเงินแบบแล้ว
เสี่ยงโชคคือการซอยดาว
จ้าแม่ มองหน้าเด้อจ้า มองกล้อง
โชคหน่อยโชคใหญ่
มองกล้องเด้อจ้า ยิ้มยิ้ม
แม่มาหอด
ยิ้มให้เห็นเหงือกแล้ว
ขี่รถมาจะมาเที่ยง
เอามองกล้องบอยิ้ม
เอา
เอาจ้า เอายิ้มยิ้มแม่ยิ้มให้กว้างหนูไม่เห็นไม่เห็นรอยยิ้มแม่ เอายิ้ม ยิ้มให้เห็นเหงือกหนึ่งสองสามสี่ รัวๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
เป็นซื่อๆ
จ้า อันนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการนะคะ
เอาเจ้าเจ้าช่วยมันแลนรวยรวยคือบ่เห็นมันหยุด
แม่ก็นี่ด้วยค่ะนี่เด้โอ้เนาะ
นายสุเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่จ๋าเด้อจ้าเด้อ
ใครต้องการต้นสิไปเสียบไปแห่
นายสุเทพสุทธิ
ยางอ้อมศาลาน้ำแน่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูพาเดินดูตอนนี้ถ่ายรูปให้ผู้อุปถัมภ์วัดค่ะ
มาเอาเด้อครับเด้อต้นนี้อยู่เพิ่นเฮ็ดไว้
มองกล้องนะจ้า เอายิ้มแบบบ่มีเหตุผล
เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ เฮ็ดต้นไว้ให้อยู่หลายอยู่
เดี๋ยวนะคะ
น้อยหลายก็สำคัญครับ
จ้า ใจเนาะค่ะผู้อุปถัมภ์วัดค่ะ ไม่งั้น จ้า อย่าอย่าเพิ่งค่ะ
มาเชิญโอ้
จ้า เอาอีกขอแป๊บนึงนะคะ มองกล้องจะแม่ เอาเนี่ยยิ้มให้เห็นเหงือกเด้อ ยิ้มเห็นเหงือก
ท่านเมืองผู้ใหญ่บ้านสอท่อ
ไม่ค่อยยิ้มเอาเหงือกขอเหงือกหน่อย
ได้ต้น
เอาจ้า
ถือว่าบุญบ้านเฮาได้เป็น
อ๋อค่ะ ได้ค่ะเอาจ้า
บ้านเพิ่น ให้เฮาบ้านเฮาก็ถือว่าบุญบ้านเฮา
เอาจ้า หันจะเพิ่งเอาจ้าไปทีมงาน
เอาเอาเขาน้ำมัวกันปัน
อยู่นำกันอยู่นำกัน
อ่ะเอามองบางเพื่อนบ่
บุญบ้านเฮา
จ้า เอาเด้อจ้า เอาเร็วค่ะเด้อ เดี๋ยวพึ่งเด้อค่ะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> มองกล้องนะคะ
บุญบ้านเฮามื้อนี้ มาพ้อกัน
สายบุญเอาค่ะยิ้มยิ้มกว้างๆค่ะ
การถ่ายรูปถ่ายกล้อง ถ่ายวิดีโอครับเพิ่น
พ่อผู้ใหญ่ยังไม่เห็นแขวเลย
เปิดยูทูบเบิ่งเห็นเจ้าของอยู่ดิ
จ้า
ครับครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ จ้า
เป็นจังไหนคือว่ามีผู้บาน
สวัสดีนะคะ คุณแม่คะ อันเดีย
เอามาแม่ชีเอ้ย
จ้า
เอ่อมันนี้เรียกเข้ากับตาเข้ากะละเข้ากะไล่
ก็บุญคือความสุขนะคะ
มันมันต้องลงครับ
ก็นี่ก็จะเป็นเอ่อ
มันต้องลงสัญญาใจพร้อมก็คือเพราะว่าเขาก็ได้ลงวันนี้นี่แหละแต่ว่าโตใหม่มานี่
สอยดาวค่ะ สอยดาวนี่ก็จะเป็นของที่ชาวบ้านร่วมบริจาค
เอาไม่ไม่หมาดๆเลยมานี่ ตัวเก่าเขามี
จ้า สวัสดีค่ะอันนี้เป็นกองสอยดาวนะคะ
โอ้ขอบคุณขอบคุณเด้อ
แต่ละคนสวยงามหลาย จ้า
อ้าวผู้ใดได้กระตา
เอา แม่ชุดเพิ่งคืองามแท้
เดี๋ยวเห็นแม่เด้อ
โอ้ยค่ะ ช่างบ่อยากคือกัน
มามามา
อันนั้นก็สวยแล้ว
ร่วมกันทำบุญ
จ้า สวัสดีค่ะ
ในใดเฮาก็ได้ บุญบ้านน้องเมฆ
เอา
เจ้าเขาจะ
อันนี้เป็นนางไหนะคะ
วัดนี่วัดไก่บ้าน
นางไหค่ะ
ค่อยเคย
จัก
นาง
เอาเอา
น้อย
ไหให้จกค่ะ
เอานี่บอก
ให้จก
นะ
แต่เฮาก็มา
รางวัลค่ะ
นางไหให้จกทั้งวันนะคะ
ด้วยใจ ด้วยใจที่เรา
แม่ล้ำต้องล้ำไหปะค่ะ
ใหญ่ ค่ะ
ล้ำไหได้ปะว่าชุดนะ
ต้องรูปด้วยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเออค่ะ
รูปไหด้วยก็จะได้รางวัลใหญ่ค่ะ เนี่ย รูปไหรูป
อะไร
จ้
ไหรูป
อะไรจะ
า
รูป
รูปไหหรือว่าล้วงไห
จ้า
ผู้ใดก็มาฮอด
หรือสีจกไหก็ได้เด้อค่ะเด้อจกไหได้รางวัลใหญ่ค่ะ
เอาค่ะ จกไหนี่ต้องจกเองแม่นบ่ค่ะแม่
ค่ะต้อง
จกนี่เขา
ค่ะ
จกเองค่ะ
เรียกว่าสอยดาว
จ้าค่ะ
คือเข้าใจประสงค์แล้ว
จกเลยค่ะ
จ้า
กลางดงกับว่าทงอยู่ที่เคยบอกอยู่ว่าเศร้า
อนุโมทนาสาธุนะคะแม่สวัสดีจ้า
แต่ว่าใจที่ข้างกลางบ้านไม่ว่าดง
สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะสอยดาวการกุศล
บ่มีถุงใหญ่ติ
ค่
ค่ะ
ถุงใหญ่ใส่
ครับ
ะ
ได้บ่
ผู้ใดได้
บอบอใส่
ภาวนาไว้ว่าที่เป็นเจ้าภาพ
ใครเห็นก็ร่วมอนุโมทนานะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์
เป็นเจ้าภาพกฐิน
รางวัลใหญ่คืออะไรนอ
รางวัลใหญ่ยังมีพัดลมอยู่นะ
อ๋อค่ะ พัดลมใหญ่
มีนะคะ
<laughs> ก็ค่ะ บุญคือความสุขนะคะ แม่ไปแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวหนูค่อยแวะมาใหม่เด้อค่ะ เด้อ เดี๋ยวหนูค่อยแวะมาใหม่เด้อค่ะ จ้า ขอบคุณที่เอ่อตอนนี้คนเข้ามาดูค่ะแปดร้อยคนแล้ว
เยอะแยะเลยเนาะตะกร้าอยู่เนาะ
ไปต่อนะคะ ไปดูโรงทานกัน อ๋อ ก็ โรงทาน อันนี้เป็นโรงทานของหลวงตา อันนี้เป็นโรงทานของตานะคะ หลวงตาค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงทานของหลวงตานะคะ เข้าไปเบิ่งใน YouTube หนูไลฟ์สดอยู่
สดเหรอคะ
จ้าไลฟ์สดอยู่นะคะ แม่ชีขออันนึงได้ไหมคะ แม่ชีก็อยากกินเด้
เอากล้องนะ
จ้า เอาโทรศัพท์มาอ่ะค่ะ <laughs> จ้า โอ้ยค่ะ มีค่ะ สายบุญนะคะ
พี่แม่กินขนมจีนเพชรบูรณ์บ่แซ่บ
ลูก
กินจ้า
เอาไหม
กินเราเลยนี่จ้า
จ้า
ลองทาน
จ้า
จ้าจ้า
ยายตุ๋ยหลวงตา
บ่
จ้าหลวงตาแว่น
หลวงตา หลวงตาแว่นนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไม่อันยังไม่ได้ลูกจะมาให้อีก
จ้าจ้า
เอาบ่
เอาค่ะเอา
คุณเพื่อนนะคะคุณรถแห่หลวงพ่อไปในรถแห่กัน
ก็
มาค่ะ
จะมีโรงทานน้ำนะคะ
มาที่ท่านค่ะให้ผู้ในบ้านนะคะ
โรงทานน้ำจากคุณแม่
ในบ้าน
สุ
พี่น้องเฮาก็ออกมาทางวัดว่าถึงพี่น้องเฮาไปแห่บอเนาะค่ะ
โคสีเขียวนะคะ สวัสดีจ้า
ก็จะแห่ไปหนาหรือสอง
ว่าได้ไปโรงเรียนปะคะน้อง
รอพิจารณาเนาะค่ะได้เวลา
อ๋อ วันอาทิตย์ <laughs> วันอาทิตย์
ต่างๆก็เด้อทางในเนาะค่ะลุงท่านขนมลุงท่านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่กินด้วยนะคะลุงท่านน้ำ
ค่ะ
อ่าหลายอย่างมากมายนะคะเกลือนะคะน้องนมนี่ค่ะเกลือไม่ได้เกลือไปใส่เด้อแต่จะถึงว่าไปรู้
โรงทานหิมะนะคะ
เกลือ
สวัสดีค่ะ
ขนมหวานขนม
มาแต่เช้าเลยบ่คะ
อยู่ครึ่งกิโลนะคะ
จ้า ขอให้รวยขอให้รวยด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรง อันนี้โรงทานอะไรคะ อันนี้เป็นพระที่วัดนะคะ เป็นโรงทานอะไรคะ ฮะ ลำไยสด
ของที่ อ่าไทยกินแล้วค่ะร่วมเสยดาวเด้อเสยดาวการเจริญ อ่าสำหรับข้าวถึง
อืม
ว่านี่เนาะค่ะ
เคยทั้งสี่ลูก
หนึ่ง
มันจื้น
อ่าเรื่องมากมายเนาะค่ะเรื่องเพื่อนพี่น้องเฮา อ่าจากที่เราไปดีเนาะค่ะ
แป๊กแป๊ก เอาค่ะ ไปดูโรงทานอื่นกันนะคะ
อ่าคุณพระว่าอ่าสำหรับการจะเรียนห้ากองกฐิน ค่ะพระคุณเจ้าพระ
ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมากันเยอะแล้วนะคะ
ถึงกับ
ใครที่ได้
อ่าคุณ รับรองเนาะค่ะคุณอยู่จากชั้น
ดูคลิปนี้นะคะถ้าอยู่
อ่าชั้นต่อพระทหารเจ้า
ใกล้ๆกับจังหวัดอุดรธานีก็อยากจะให้มานะคะ
อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะไปเชิญเนาะค่ะ
เป็นศาลาที่หลวงพ่อนะคะ
ลูกทานเฮามากมายค่ะก็หาโรงครัว
กำลังจะสร้าง
อ่าทางโรงครัวเฮาเด้อค่ะเด้อโรงครัวเฮาก็ต้อนรับ อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะอยู่มือนี้เมื่อมือเนาะค่ะถึงฮอดเวลาทอดกฐินเนาะค่ะค่ะคุณแม่เนาะค่ะมีซองมาเนาะค่ะซองต่างๆรับซอง
โรงทานต่อไปนะคะไอติมอีกแล้ว
อ่าค่ะ ของในการเฮาทั้งผู้ซอยอ่าพยาบาลเฮาก็ได้เนาะค่ะ
จ้า อ๋อค่ะ ดีค่ะพี่โจ ขอพรหน่อยค่ะ ให้พรโยมหน่อย
สัพพโรคานวิมุตโตสัพพสันตาภวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสัพพีติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีติสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
จ้า สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ โรงทานต่อไปนะคะ อันนี้เป็นของคุณแม่กิมรวยนะคะ ผู้อุปถัมภ์วัดเป็นคนมอบที่ให้กับวัด สามสิบสองไร่ มาแล้วค่ะ โรงทานแม่กิมรวยนะคะ แม่กิมรวยของเรา มาทุกครั้งแล้วก็ทุกงานนะคะ โรงทานต้มเส้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ โรงทานเกลือนะคะ สวัสดีจ้า ค่ะ ก็มีโรงทานขนมจีนนะคะ ขนมจีนมาจากไหนเนาะ หรือว่าอะไรคะ กระเพาะปลาหรือขนมจีน มาจากไสค่ะ โรงทานมาจากไสคะ ลมสักนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ
ค่ะเฟรนช์ฟราย เดี๋ยวแกะน้ำจีนหน่อยลูก
ก็จะมีหน่วยงานนะคะ หน่วยงานทหารค่ะ มาร่วม จัดระเบียบทางวัดนะคะ ช่วย ช่วยงานวัด แบมโบ พระครูอุดรภาวนาคือนะคะ เป็นเจ้าวาดวิปัสสนา
ทางก็คอยยกคอยยกของช่วยคอยเก็บขยะถังขยะที่มันลอยตามถนนก็ทิ้งไว้เป็นที่ก็เก็บไว้ถ้าไม่มีถังขยะก็ใส่กระเป๋า
หลวงพ่อเจ้าค่ะ มาจากหน่วยงานใดค่ะ
จากกองพันทหารพรานใหญ่ที่สิบสามครับ
ค่ะ มีมาจากคนคะ พามาจากคนคะ
วันนี้มาสิบนายครับ
ค่ะ
ครับ
สู้ๆป่ะคะ <laughs>
ครับ
ค่ะ ร่วมอนุโมทนาสาธุและสาธุนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ลงทานอะไรว่าเก็บขยะยกของ
ค่ะ อ๋ออ๋อแม่สวัสดีจ้า แม่สวัสดีค่ะ
มีข้าวจี่ยาย
มาจากไสเนาะค่ะ
ลองกินดูไม่รู้
จ้าอร่อยค่ะแม่อร่อยหมดแล้วอร่อย
ยายบอกข้าวจี่อ่ะ
แม่มาจากไสคะเขาจีอ๋อค่ะ สวัสดีจ้า ค่ะเขาจีเขาจีมาจากไสคะ
จากบ้านโนนโพจ้า
อำเภอใดคะ
อำเภอหนองวัวซอจ้า
จังหวัด
จังหวัดอุดรค่ะ
อ๋อจังหวัดอุดรนะคะ มาไกลคือกันเนาะ
จ้า
มื้อนี้เฮ็ดจากลูกแล้วคะแม่
จ้า
นำเข้ามาจากกี่กิโลคะ
ว่าห้าสิบโลอยู่บ่ค่ะ
โอ้ยสาธุสาธุค่ะห้าสิบกิโลนะคะ มากันกี่คนคะแม่
มาหกค่ะ มาหกคนจ้า
จ้ามาหกคนนะคะ มาเอาบุญนะคะ
จ้า
หกคนได้บุญหกคันรถ <laughs> จ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะจ้าตาค่ะอันนี้นะคะโรงทานมาจากจังหวัดเลย
ค่ะ
มีอีก
แม่นบอพี่ชัย
คันหนึ่งขุดจอด ลมเก่าครับลมเก่า
อ๋อจ้าพูดผิด
เกี่ยวขึ้นศาลา
อันนี้เป็นช่างนะ ช่างเฟอร์นิเจอร์ของหลวงพ่อเลยค่ะ อ่าเฟอร์นิเจอร์ทำศาลานะคะ ตรงเอ่อฝ้านะคะ ถ้าใครที่ได้มาร่วมทำบุญหรือว่าเห็นนะคะ สนใจก็ติดต่อได้กับพระอาจารย์นะคะ เป็นงานที่ละเอียดและฝีมือดีนะคะ <laughs>
เก็บแต่โครงสร้างยังไม่ได้เก็บงานครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าผู้ผู้ใดมาผู้ผู้ผู้ชม
ยังยังไม่ได้เก็บไว้มันสะอาด
ว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยังทำมาแต่สันจ้าสู้ๆเด้อพี่ชาย
ครับ
จ้า
ตาแล้วก็ตาเขาจะอยากกินกุ้งอ่ะ
ไม่ค่ะเจอคุณแม่วิไลของเรานะคะ ผู้ประทำวัด
แล้วเมื่อไหร่จะเอาไปใส่ตู้เย็นนะมัน
อ๋อจ้าแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูถือไปก็ <laughs> หนูไปอ่านหนูไล่สดเก็บรายละเอียดให้หลวงพ่อก่อน
ไม่มันจะเสียมันจะบูดไปใส่ตู้เย็นไว้
จ้าค่ะค่ะคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรคะ
น่าจำไม่ได้แล้วไปบ้านน่ะ
จำได้ไหมเงี้ย
แม่แกล้งถามอีก
<laughs> จ้า
แกล้งถามอีก
นู่นนู่นนู่นไปสัมภาษณ์แม่กิมเลยนู่นเจ้าของร้าน
แม่กิมเลย
เป็นยังไงบริการดีไหมแม่
ก๋วยเตี๋ยวนู่น
แม่หนูหนูหนูบกพร่องต่อหน้าที่หนูไม่ได้นอนด้วย <laughs> แม่แต่หนูก็ทำให้แม่ภาคภูมิใจนะจ้า คุณแม่วิไลนะคะ วันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
จ้า
ใครเห็นก็ฝากดูแลแม่ด้วยนะ <laughs> จ้า
นะจะไปยืนให้ถ่ายอเจ้าหน่อย
อันนี้คุณแม่กิมรวยของเรานะคะจ้าไปตรงไหนคะแม่หนูทายไล่สดให้ของพ่อเด้อโอเคแม่จะได้เบิ่งใน ยูทูบ ด้วย โอ้โหอเจ้า จ้า สาวไทยแท้นะคะ เพชรบุรีดอนหอยหลอด <laughs> สวยค่ะแม่ค่ะค่ะ บุญคือความสุขนะคะ เออ
เดี๋ยวจะไปแล้วค่อยจะเสียบกุญแจไว้ตรงไหนดี
จ้า ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่ถ้าเกิด
ค่ะ
รองเท้าสีชมพูคุณ
จ้าจ้าคู่กับแม่เนาะแม่ไม่เอาไปทิ้งแถวนู้นเหรอคะอ๋อค่ะ
ไว้ตรงนี้
จ้าแล้ววันนี้ก็ทาได้แล้วนะนะคะแม่เดี๋ยวหนูไปไลฟ์สดเก็บรายละเอียดกับแม่นะ
อื มเป็นยังไงแล้ว
อืม
ทำไมถึงต้องให้ไว้ตรงขนาดนี้
มันให้มันสีได้นี่ไงสีมันเข้า
เอาย่างไปเอาโต๊ะข้างหลังยายไม่ค่อยเลือกค่อยนั่ง ยายเนี่ยโต๊ะข้างหลังยายไม่ค่อยนั่ง
แม่หนูขออนุญาตไปก่อนนะเดี๋ยวหนูมานะคะแม่
จ้าจ้าจ้า
จ้า
โต๊ะนั่งข้างหน้ามาค่อยจะนั่ง
จ้า
ซอยหมู โต๊ะก็รู้เรื่องไปเอาโต๊ะมา
คุณแม่ดาวนะคะ
ยายได้ถึงมานั่งท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะคนสวย
อันนี้นะคะเป็นหัวใจหลักของวัดเลยนะคะ ก็คือว่าโรงเจ โรงเจที่รกๆนะคะ แต่กับข้าวอร่อย
หาถุงมาใส่อันนี้ก่อนไปไว้ข้างบน
จ้าบะหมี่ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นผู้อุปถัมภ์วัดคุณแม่ซุ่มนะคะ ตอนนี้ตาไม่ค่อยดีแล้วค่ะ ผ่าลูกตา
ตาดีฉันตาดี
จี
แต่ละหาอะไรมาใส่เนี่ย
เนี่ยค่ะ ทำไม่หยุดเลยนะคะ เบื้องหลังชีวิตสมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
แล้วมีถุงปะ
ถุงเหรอคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไล่ต่อ
เอาเอาใส่แค่เสียของหวานไปเถอะไหม
มันมันถุง